จริงๆผมกับฟิล์มเนี่ยเราคุยกันเรื่องนี้มานานแล้วนะครับเราคุยกันเรื่องนี้มาสักปี2ปีได้แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นตัวผมเองก็ ประสบการณ์ก็ยังไม่เยอะใช่ไหมครับแล้วก็ ตอนนั้นภาพของ PAYALL ก็ยังไม่ชัดนะครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบในคอนเซปต์ เราชอบในคอนเซปต์ของธุรกิจ PAYALL นะครับที่ มันก็คือการ สามารถที่จะทำให้คนทุกคนเข้าถึงธุรกิจได้จริงๆนะฮะคือการเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้เนี่ย นะครับมันเลยทำให้ผมเกิดไอเดียว่าไอ้ตัวผมเองเนี่ยมันก็ได้รับโอกาสจากประชาชนจากผู้คนมานานแล้วนะครับถ้ามันมีสักวันหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้กลับมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่นอกจากโอเคเราก็มีรายได้จากการมีเงินเดือนแต่มันสามารถที่จะสร้างความแตกต่างหรือสร้างความเปลี่ยนแปลงกับผู้คนได้เนี่ย ผมเลยตัดสินใจที่จะใช้ประสบการณ์ที่ตัวเองเก็บเกี่ยวมาแล้วก็มาทุ่มเทให้กับที่ PAYALL ครับผมมาทำที่นี่เป็นทางการเหรอฮะตั้งแต่ ตุลาปีที่แล้ว
ตำแหน่งผอ
ผมอยู่ในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการครับ หลักๆเลยเนี่ยนะครับคือก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ย PAYALL เป็นแอปพลิเคชันแต่วันนี้เรามีการสร้างทีมสร้างองค์กรเรายังไม่มีคำว่าระบบ นะฮะระบบในการสร้างทีมสร้างองค์กรเนี่ย นะครับผมก็เลยมาโจทย์แรกของผมคือผมสร้างระบบก่อน เพราะว่าเรามีวิธีคิดว่าเราอยากให้ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่เสถียรและก็ถาวรกับผู้คนดังนั้นต้องมีระบบการสร้างคน นะครับดังนั้นโจทย์ของปี 17เนี่ยของผมก็คือสร้างระบบที่ชื่อว่า PASS นะครับเป็นระบบที่สามารถทำให้สมาชิกทำงานได้ง่ายแล้วก็สร้างองค์กรได้ง่ายและเป็นเหมือนโรงเรียนสอนธุรกิจอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ PASS ย่อมาจาก PAYALL Solution System ครับ หรือ PASS เราเรียกว่า PASS ครับที่นี่ ระบบ PASS เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมเลยนะผมว่านะครับมันเป็นนวัตกรรมของธุรกิจเครือข่ายเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าระบบ PASS มันถูกคิดค้นขึ้นมาจากการตกผลึกของตัวผมเอง นะครับในการที่เราอยู่กับวงการนี้มาสัก 5-6 ปีนะครับทำให้เราเห็นทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับเราก็เอาข้อดีที่เราตกผลึกมานะครับมาผสมกับเราคิดว่าสิ่งไหนที่เป็นข้อด้อยนะครับในการทำงานของ ระบบการสร้างคนของที่ต่างๆเนี่ยเราก็มาปรับ นะครับ PASS จะแบ่งเป็นทั้งระบบแบบออฟไลน์และก็ออนไลน์ นั่นแปลว่าวันนี้ธุรกิจเครือข่ายที่มีผลลัพธ์เสถียรจริงๆแล้วยังไงก็ต้องออฟไลน์คือต้องมีการ พบปะพบเจอกันพูดคุย ให้กำลังใจหรือสอนงานต่างๆแต่สุดท้ายวันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากระแสของการทำออนไลน์เนี่ยมันมาแรงมาก ดังนั้น PASS จะเป็นระบบที่มีทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ซึ่งในระบบออนไลน์ผมก็เชื่อว่าเราเป็นที่แรกที่เราคิดเรื่องของการสร้างผู้นำผ่านทางออนไลน์เราจะมีแอปพลิเคชันชื่อว่า PASS นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถที่จะ เรียกได้ว่าคุณอยู่มุมไหนของโลกก็ได้ คุณสามารถเรียนรู้และสามารถวัดผลได้ และก็สามารถพยากรณ์ผลลัพธ์ได้ด้วย ว่าคุณต้องการมีผลลัพธ์เท่าไหร่ และคุณต้องทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ เทคโนโลยีการผูกโยงข้อมูลต่างๆนะครับ จนออกมาเป็นสูตรคำนวณ นะครับ ที่ทำให้ทุกคนสามารถที่จะทำงาน แล้วก็ เรียกว่า พยากรณ์ได้เลยว่าผลลัพธ์จะเสถียรที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยฮะจะเริ่มเนี่ยเริ่มเปิดตัววันสองวันนี้
อ๋อ
นะครับ แต่จริงๆแล้วใน PAYALL เองเนี่ยเรามีการพูดคุยกันเรื่องของระบบ Pass เนี่ยกันมาสัก 2 เดือนละนะครับ ซึ่งทีมงานของเราก็เริ่ม ขยับตัวแล้วก็ตื่นตัวนะครับในการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ดังนั้น เราจะเริ่มใช้จริงๆเนี่ยก็ช่วงนี้แหละฮะกุมภามีนาเนี่ยนะครับที่เราเริ่มออกมาสู่การที่จะให้สมาชิกเราได้ ใช้ระบบนี้เป็นทางการครับ จริงๆ ปีนี้ PAYALL ตั้งเป้าไว้เราจริงๆเราเป็นบริษัทเปิดใหม่นะฮะแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆเติบโตไปอย่างเป็น step นะครับปีนี้เราตั้งไว้ที่ 500 ล้าน นะครับเราตั้งเป้ายอดขายรวมอยู่ที่ 500 ล้านนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราตั้งเป้าอีกอย่างคือ เราจะสร้างสมาชิกที่มีคุณภาพ หมายถึงว่าสมาชิกที่ไม่ใช่แค่ ซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นสมาชิกที่ทำธุรกิจและไปต่อ เราตั้งเป้าที่ 50,000 สมาชิกคุณภาพ นะครับ คือธุรกิจ PAYALL เนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน ก็คือสมาชิกกลุ่มที่เขาแค่ซื้อกินซื้อใช้นะครับ ใช้ Application ในการที่จะได้ส่วนลดได้ของสมนาคุณ หรือได้ดีลต่างๆ พิเศษที่อยู่ในแอป กับสมาชิกอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกสมาชิกที่เป็นสมาชิก ที่ทำธุรกิจจริง ๆ แล้วก็พร้อมเรียนรู้ พร้อมสร้างทีมสร้างองค์กร นะครับในการกินใช้สินค้าหรือบริการต่างๆ ที่อยู่ใน Application เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากมีสมาชิกอย่างหลังเนี่ย50,000คนในปีนี้ครับ ปีที่แล้วเราถือว่าผมใช้คำว่ามันเป็น honeymoon period นะฮะก็เป็นช่วงที่มันใหม่ เนื่องจาก PAYALL ใหม่นะครับ เราไม่ถืออันนั้นเป็นความสำเร็จที่เป็นบรรทัดฐานนะฮะ ค่อนข้างประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าเรามีสมาชิก รวมสมาชิกทั่วไปและรวมสมาชิกที่พร้อมทำธุรกิจเนี่ย register หรือสมัครกับเรามาประมาณ 350,000 ราย นะครับ แล้วก็ <coughs> ด้วยยอดขายต่างๆเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่า เรา มันเกินที่เราคาดหวังไว้ นะครับ คือผมว่า PAYALL มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งคอนเซปต์ของเราก็คือว่าเรา เลือกใช้วิธีการที่จะทำให้สมาชิกกินใช้สินค้า ต่างๆโดยเป็นสินค้าที่อยู่ในกิจวัตรประจำวันของคนอยู่แล้วนะครับหรือ บริการต่างๆเป็นบริการที่เขาไม่ต้องควักเงินอะไรซื้อเพิ่มหรือซื้อพิเศษ นะครับดังนั้นจุดเด่นนี้ในปีนี้เรายังคงพัฒนาต่อนั่นแปลว่าเราก็จะมีดีลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายของมนุษย์เข้ามาเพิ่มนะครับอย่างเร็วๆนี้เรา ก็จะมีจับมือกับ องค์กรใหญ่ๆหลายๆองค์กรเช่นสหพัฒน์นะครับมาในมุมของ Thailand Best นะครับ หรือ นะครับจะเป็น สินค้าจาก Seven Catalog อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือตอนนี้นะครับเรากำลังคิดถึงเรื่องของ มนุษย์ก็ต้องหาหมอรักษาพยาบาล นะครับเราก็จะเอาบริการของการเข้าดูแลรักษาพยาบาลเรากำลังคุยกับโรงพยาบาลที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้ด้วย ดังนั้นปีนี้นะครับคือนอกจากพาสแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการเปิดดีลใหม่ๆของ PAYALL ก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้ ดึงดูดสมาชิกใหม่ๆเข้ามาครับ ก็เรื่องของ Lazada ปีนี้นะครับเนื่องจาก เรามี ผลประกอบการที่ค่อนข้างดีกับ Lazada มากๆนะครับซึ่งถือได้ว่ายอดซื้อจาก PAYALL นะครับที่ซื้อสินค้า Lazada ที่สมาชิกซื้อเนี่ยLazada ก็ชี้แจงให้เราฟังเลยว่าเป็นยอดขายที่ติดอันดับต้นๆของเขาเลยนะครับดังนั้นปีนี้นะครับเราก็มีทำโปรโมชั่นพิเศษกับ Lazada จริงๆ Lazada เองเขาก็ทำโปรโมชั่นพิเศษทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้นะครับเราก็กำลังจะ ดีลเพราะว่าPAYALL เรามียอดซื้อสินค้าของ Lazada เยอะนะครับดังนั้นเราจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆอย่างงานวันนี้นะครับผู้บริหารของ Lazada ก็ให้เกียรติมาขึ้นเวทีกับเราด้วย ก็ปลาร้าไฮโซปลาร้าไฮโซก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะที่ บริษัทของเราเนี่ยนะครับเราบอกแล้วว่านอกจากเราดีลพันธมิตรรายใหญ่ๆแล้วพันธมิตรที่เป็นพันธมิตรท้องถิ่นหรือ local นะครับในประเทศเนี่ยนะครับเราก็เปิดโอกาสมาเราก็เป็นเหมือนตลาดออนไลน์นะครับปลาร้าไฮโซก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ตอนแรกเขาก็มองไม่เห็นว่า PAYALL จะทำธุรกิจอย่างไรนะครับแต่พอเขาเริ่มมองเห็นเขาเริ่มเอาสินค้าเข้ามาเขาก็ค้นพบเลยว่าเราเป็น distribution channel หรือช่องทางการจัดจำหน่ายอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาครับวันนี้เขาเลยจะมาแบ่งปันประสบการณ์นี้ด้วย ปลาร้าไฮโซฮะ ผมว่าน่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนนะ2-3 เดือนแต่ยอดขายเขาถือว่าเป็นการเพิ่มยอดขายโดยที่เขาไม่มีต้นทุนอย่างอื่นเพิ่มนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของ PAYALL เนี่ยสินค้าที่เข้ามาเนี่ยนะครับไม่ต้องจ่ายค่าหน้าร้านไม่ต้องจ่ายค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ท่านนำ discount หรือส่วนลดที่ท่านมีอยู่แล้วนี่แหละนะครับนำมาให้กับสมาชิกของ PAYALL นะครับแล้วก็สมาชิกเราก็ ซื้อสินค้าของท่านแล้วเขาก็ได้ point ได้แต้มนะครับแล้วถูกไปตีเป็นรายได้ ตอนนี้นะครับโดยหลักๆแล้วนะครับเราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าPay Deal นะครับ Pay Deal ก็คือการดีลนะครับกับสินค้าร้านค้าบริการที่เป็นใหญ่ๆนะครับจะเป็นเรื่องของปั๊มน้ำมันเอ่ยหรือจะเป็น Lazada เอ่ยนะครับหรือจะเป็น โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับเรามี Pay Shop Pay Shop ก็คือดีลกับรายเล็กๆนะครับรายเล็กๆก็คือคุณนี้คุณมีสินค้าอะไรก็ตามทีถ้าเกิดคุณมองหาตลาดช่องทางการขายเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เรามี Pay Cash นะครับ Pay Cash ก็คือว่าวันนี้เราสามารถนะครับที่จะใช้จ่าย ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ นะครับร้านค้าไหนที่เป็นสมาชิกกับเราสมาชิกก็สามารถไปกิน ส้มตำที่ร้านคุณไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านคุณแล้วก็ต้องไม่ต้องควักเงินสดนะครับก็คือใช้วิธีการเอา point ที่มีอยู่ในมือถือนี่แหละแล้วก็ตัดกันนะครับ เรามี Pay Trip นะครับ Pay Trip ก็คือบริการ ซื้อตั๋วเครื่องบินได้ทั่วโลกนะครับแต่ซื้อแล้วได้แต้ม นะครับแล้วก็เรายังมี Pay Star นะครับเป็นผมคิดว่าของเราเป็นศูนย์รวมร้านค้าดาราที่ใหญ่ที่สุดเนาะก็คือดาราเขาก็มีสินค้ามีบริการของเขานำมาจำหน่าย ในของเรานะครับแล้วก็ที่จะเปิดใหม่นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ เราดีลกับ Concept Furniture นะครับ เราดีลกับ Thailand Best นะครับ ก็คือสหพัฒน์นั่นเองนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ปีนี้ก็ยังมีอีกหลายๆบริการที่กำลังจะเปิดตัวนะครับณปัจจุบันถ้า น่าจะประมาณสัก10กว่านะฮะปัจจุบัน แต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นเนื่องจากเราเป็นน้องใหม่นะครับเราก็ต้องไปเข้าหาแล้วก็ดีลนำโปรเจกต์นี้ไปเสนอให้กับ บริการใหญ่ๆต่างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก องค์กรเราเริ่มเติบโตนะครับเรามีสมาชิกที่มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็กลับกลายเป็นว่ามีหลายๆบริการมานำมาเสนอเรานะครับว่า ถ้าเขาจะมาร่วมด้วยเนี่ยเราจะดีลกันยังไงอะไรประมาณนี้ครับอ๋อโอเคตอนนี้เนื่องจากว่าออฟฟิศเดิมของเราเนี่ยรองรับการเติบโตเนี่ยไม่ทันนะครับเพราะว่าสมาชิกมา คือเราไม่คิดว่าเราจะมาไกลได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น อีกสักน่าจะไตรมาส 2นะฮะเราจะย้าย สำนักงานเราไปที่ แถวแถวเซ็นทรัลพระราม 9
โชว์ซี
ไม่ใช่โชว์ซีครับเป็นตึกที่อยู่ติดๆกับเซ็นทรัลพระราม 9 แถวๆนั้น
อ๋อเพราะตอนนั้นบอกโชว์ซี
จริงๆวันนี้ผมต้องเรียนตามตรงเลยว่าเราไม่เคยมองคู่แข่งเป็นคู่แข่งเลยนะครับสิ่งที่เรามองเป็นคู่แข่งก็คือเราจะทำยังไงให้สมาชิกของเราเนี่ยนะครับเขามีความสะดวกสบายแล้วก็เขามีความ สุขในการที่เขาได้ทำธุรกิจมากกว่าอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องวิ่งแข่งกับตัวเอง นะครับเพราะเราเชื่อว่าวันนี้ประชากรไทยเรามี60ล้าน60กว่าล้าน ยังเป็น AEC ยังเป็นอะไรอีกเนี่ย มันพื้นที่มากมายให้อีกหลายแอปพลิเคชันได้เข้ามาทำงานตรงนี้เรายินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกใหม่ที่ทำแอปพลิเคชันเหมือนกันแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็บอกกับสมาชิกเสมอว่า ไม่มีใครเป็นคู่แข่ง PAYALL ทุกคนเป็นพันธมิตรกันหมดครับ มันก็ทำให้ทุกอย่างมันก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่เราก็จะเริ่มนะครับที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมันมีหลากหลายขึ้นนะครับ เราแตกลายไปนะครับจากเป็นกลุ่มของอาหารเสริมนะครับตอนนี้กำลังจะแตกลายเป็นกลุ่มของนาฬิกาก็มีนะครับเรามีนาฬิกาอัจฉริยะ นะครับแล้วก็ ในไตรมาสต่อไปก็จะมีแตกลายเพิ่มไปอีก นะครับ